ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นใครเนี่ยมาเยี่ยมเยียน TVPOOL แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ อัจ อัจจารีย์นะคะ เจ้าของผลงานเพลงขอให้เธอเจ็บนะคะ วันนี้ก็เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของอัดเองนะคะ ที่ทำมาก็ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเพลงเร็วนะคะ ก็จะเป็น อ่า ถ้าหนูเลิกเจ้าชู้นะคะ ผ่านผลงานมาทั้งหมด สี่ ผลงานเพลงแล้วค่ะ เพลงแรกก็จะเป็นตุ๊กตาหมา เพลงที่สองก็โต๊ะข้างๆ ก็เพลงชะ อ่า เพลงเร็วนะคะ เพลงที่สามก็ถ้าหนูเลิกเจ้าชู้ นี่เพิ่งเริ่มเดินสื่อก็ตอนเพลงถ้าหนูเลิกเจ้าชู้ แล้วก็เพลงใหม่ล่าสุดนี้ก็คือเพลงขอให้เธอเจ็บนะคะ ช้ากินใจ เพลงนี้ก็จะเป็นแนว อ่า อกหักนะคะ ก็มีช่วงจังหวะเพลงที่อัดชอบ อ่า ตรงท่อนฮุกนะคะ
อืมได้ข่าวว่าเพิ่งจะเดินทางมาจากภูเก็ตเลย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับการเดินทางไปทำอะไรที่นั่นแล้วก็มาบินมาโปรโมทที่กรุงเทพ
อ่า ก็ อ่า
บ้านอยู่ภูเก็ต
ใช่ค่ะใช่ค่ะอ่า
อืม
บ้านอยู่ภูเก็ต แล้วก็บินมากรุงเทพก็มาโปรด โปรโมทเพลงตอนนี้มาสี่วันเลยค่ะ รอบนี้มาสี่วันเลย ก็ทัวร์ เอ่อ เก็บรายละเอียด แล้วก็ไปเยี่ยมพี่ๆตามสื่อต่างๆนะคะ ก็รู้สึกอบอุ่นมากเลยค่ะ พี่ก็ เอ่อ ทุกสื่อก็ต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ อ่า อ่า แนะนำในการโปรโมทเพลงนะคะ แล้วก็ เอ่อ อัดก็ได้สื่อให้แฟนๆเพลงว่าเนี่ยเพลงนี้สามารถติดตามชมอัดในท่า เอ่อ ในช่องทางไหนได้บ้างนะคะ ก็มีทั้ง Facebook YouTube TikTok นะคะ เป็นชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะ อัด อัจจารีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย แล้วก็มีท่าน่ารักน่ารักก็คือ อ่า ช่วงฮุกนะคะ มีท่าประกอบด้วย แล้วก็ให้เพื่อนๆเข้าไปเล่นท่าได้นะคะ เป็น challenge
ใน TikTok ใน TikTok
ใน TikTok ค่ะ ใน TikTok ตอนนี้ก็เล่นกัน
อืม
นะคะ
ก่อนจะถึงงานเพลงให้เล่าว่าชีวิตความเป็นอยู่ที่ภูเก็ตทำอะไรยังไงบ้างแฟนๆเขาจะได้ทราบรายละเอียด
อ่า โอเค ย้อนไปเลยนะคะ
อือฮึ
ย้อนไปเลยคือดั้งเดิมอ่ะ อัดเป็นคนตรัง แล้วก็มาเรียนที่ภูเก็ตตั้งแต่เด็ก แล้วก็ อ่า ทำงาน แล้วก็ซื้อบ้านอยู่ที่นี่เลย อยู่ที่ภูเก็ตเลย
อือฮึ
แล้วก็เป็นครู อ่า เรียนสายครูก็จบครู เรียนครูเอกดนตรี
อ๋อถึงชอบ
ใช่ค่ะ แล้วก็สอนแซกโซโฟนนะคะ
ชอบทางด้านดนตรี
ต้องพูดให้ชัด แซกโซโฟน <laughs> แซกโซโฟนนี่ก็จะเป็นอัลโต้แซก ก็สอนมา สิบเอ็ด ปี ไม่ค่อยได้จับแล้วค่ะ ตอนนี้เมื่อก่อนดัดฟันไง ดัดฟันแล้วกลัวฟัน ฟัน เอ่อ ภาษาใต้บ้านเรากลัวฟันทู่นอ่ะ กลัวกลัวมันกลับมาเหยินเหมือนเดิม
อือฮึ
ก็เลยไม่กล้าจับห่วงสวย แล้วก็สอนมา อ่า สิบเอ็ด ปี แล้วก็อยากทำตามฝันตอนเด็กๆ อ่า อยากตามความฝันคืออยากเป็นศิลปิน อยากเป็นนักร้อง ไม่ได้อยากเป็นคุณครู แต่คุณครูนี่เป็นให้กับป๋ากับหมาเออ แล้วก็
ความฝันของคุณพ่อคุณแม่
ใช่ค่ะทำตามความฝันของคุณพ่อคุณแม่แล้ว
เป็นจริง
ก็มาทำตามฝันของตัวเองบ้างก็ลาออกจากคุณครูเลย
อือหือ ลาออกจากคุณครู
ใช่ใช่ค่ะ ก็มาประกอบธุรกิจส่วนตัวก็ขาย souvenir
อือหือ
ขาย souvenir นี้ก็มีทั้งส่งแล้วก็ปลีกส่งนะคะ อ่าสินค้าก็จะเป็นตุ๊กตาเครื่องรางของขลัง หรือว่าจะเป็นตกแต่งบ้านมีหมดเลยค่ะ ก็มีแบบเทียนหอม
อือหือ
ธูปหอมกำยาน พระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ย กระดิ่งเรียกทรัพย์มีหมดเลย
อือหือ
everything jingle bell แล้ว
แต่ก็ไม่ยอมทิ้งความฝันในเรื่องของงานเพลง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็
ไปยังไงมายังไงถึงได้มาถึงงานนี้ได้
ก็เริ่มเริ่มสนใจ เอ่ออยากจะมีผลงานเพลงเป็นของตัวเองก่อนเลย
อือหือ
อ่า แล้วก็ได้ผลงานเพลงแรกมาก็ชื่อเพลงว่าตุ๊กตาหมา แต่ยังไม่ได้โปรโมทเดินสายนะคะ ตุ๊กตาหมากับตุ๊กข้างๆนี่คือทำสนุกสนุก คือฟังเองแล้วชอบ แล้วก็คือแบ่งปันลง YouTube แล้วก็พอเริ่มเพลงที่สองก็ ถ้าหนูเลิกเจ้าชู้ อ่าเพลงที่สามถ้าหนูเลิกเจ้าชู้ก็ได้มาเดินสายโปรโมทนะคะ แล้วก็เพลงนี้ก็รู้สึกว่าอยากจะทำให้เต็มที่เลย
อือหือ
อ่า
ก็เริ่มเป็นที่รู้จักมาถึงเพลงที่สี่
นะคะ ใช่ค่ะเพลงที่สี่ขอให้เธอเจ็บจริงๆ
ขอให้เธอเจ็บ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตเราบ้างไหมคะ
อ่าไม่เกี่ยวเลยค่ะ <laughs> แต่ตอนร้องเพลงนี้นึกภาพไปตอนอกหัก ไม่ว่าเราจะโดนทิ้ง หรือว่าเราจะทิ้งเขามันก็เจ็บเหมือนกัน
อือหือ
นะคะ เจ็บเหมือนกัน ทีนี้ เวลาความรู้สึกแล้วคนโดนทิ้งอ่ะ หรือว่าคนอกหักอ่ะ ถ้าโดนกระทำอ่ะ ก็ขอให้เขาเจ็บเหมือนเรา หรือว่าเจ็บมากกว่าเรา ทีนี้สื่อออกมาเป็นผลงานเพลง ให้ฟังแล้วแบบ อ่าคำไหนที่โดนใจ อ่าเพลงนี้ก็ได้อาจารย์ตู่ไสงามส่งมาให้ฟัง ส่งมาหลายเพลงนะคะแต่เพลงนี้โดนใจตรงท่อนฮุก
อืม
เพราะคำอ่ะมันเป็น คำกระชับ อ่าคำกระชับแล้วก็มันเป็นแบบติดติดกันอะไรอย่างนี้ มีฟังแล้วมีแบบเสน่ห์นิดนึง
อือหือเรียกว่าท่อนกระแทกใจ
ใช่ฟังแล้วแบบโดนคนโดนเทต้องเจ็บอ่ะ <laughs>
ก็พูดก็ไม่รู้เนอะมันต้องแบบร้องให้ฟังแล้วก็จะได้ถึงตอนที่แบบว่ามันเป็นใจยังไงอ่าฮะ
อ่า ช่วงช่วงฮุกเลยไหมคะ อ่า ขอให้เธอโดนเขาหลอกลวงให้เขามาลวงหัวใจ ให้โดนทำร้ายมันที่เธอทำกับฉัน คนนี้ คนที่มันแสนดี คนที่มันจริงใจ โดนเธอทำร้าย ขอให้รักเธอพังให้เขาทิ้งเธอ ไปหาคนใหม่อีกคน ให้เขาไม่สนใจกัน ให้รักของเธอจางหายไป ไม่ว่าวันไหน ขอให้เธอเจ็บ ค่ะ อันนี้มีท่าด้วยนะ ฝากฝากไมค์ที่พี่ได้ไหม ประมาณนั้นใช่ไหม
อือหือ
พิเศษมากเลย มาคนเดียวมันจะเขินนะเนี่ย
ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะเต็มที่เลย
มีมีคนดูเป็นเพื่อน
ด้วยกันไหมคะ
ดูเป็นเพื่อนค่ะ
ขอให้เธอโดนเขาหลอกลวง ให้เขามาลวงหัวใจ ให้โดนทำร้ายเหมือนที่เธอทำกับฉัน คนนี้ คนที่มันแสนดี คนที่มันจริงใจ โดนเธอทำร้าย ขอให้รักเธอพังให้เขาทิ้งเธอ ไปหาคนใหม่อีกคน ให้เขาไม่สนใจกัน ให้รักของเธอจางหายไป ไม่ว่าวันไหน ขอให้เธอเจ็บ
เฮ้
ค่ะ
ย
ประมาณนี้ค่ะ
หลังจากที่ ออกอากาศไปเป็นยังไงบ้างผลตอบรับ
ก็รู้สึกประทับใจนะคะ เพราะว่าอัดก็แบบเรื่อยๆของอัด แต่ ดันไปโดนใจแบบชาวต่างชาติอย่างนี้ มีแฟนคลับเพิ่มขึ้น
อือฮึ
อ่า แล้วก็แบบมาคอมเมนต์ชื่นชมในผลงานว่า อ่า อ่า ชอบชื่นชอบมาก อาจจะฟังไม่รู้เรื่อง อาจจะไม่รู้ความหมาย แต่ฟังดนตรีคำร้อง อ่า ทำนองเนี่ยสำคัญ เขาก็ประทับใจ
อือฮึ
แล้วก็แบบคอมเมนต์ชมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในส่วน TikTok ก็ เอ่อ ปล่อยไป สองสาม วันแบบมันเกินคาดอ่ะ หลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ย อาจก็ไม่ใช่ แบบเบอร์หนึ่งอะไรประมาณนั้น แต่เราก็ได้กระแสตอบรับที่เกินคาดค่ะ
อือฮึเพราะว่ามันมีท่อนฮุกท่อนกระแทกแล้วก็มีลีลาการเต้น
ค่ะ
มีการแบบ challenge ด้วย
ใช่ค่ะ
ชวน แฟนคลับเข้าไป challenge
ค่ะ มี มีคนไป เอ่อ มีท่าเต้นให้ดูด้วยก็คือจะมี
อือฮะ
ปกติก็จะมีแดนเซอร์สองคนเอวหวานมากเลย
อือฮึ
ก็เต้นเป็นแบบเนี่ย พี่ต้องเข้าไปดูด้วย <laughs> เต้นตามด้วยนะ
อือฮึ แล้วแฟนคลับให้มี ส่วนร่วม
ค่ะ
ในการ
บาง บางคลิปก็แบบนั่งเศร้าให้ดูด้วย ไม่ไม่เต้นนะ นั่งบีบน้ำตา <laughs> นั่งบีบน้ำตา อาจไปโดนใจ เพลงอาจจะไปโดนใจชีวิตนะคะ ของใครหลายๆคนนะคะ
อือฮึ เป็นยังไงบ้างกับ วันแรกที่ออกที่ที่เผยแพร่เพลงได้เผยแพร่ออกไปจนมาถึงวันนี้เนี่ยเราได้ทำตามความฝันของเราเกินความคาดหมายไหม
ถือว่าเกินนะคะ ก็ไม่คิดเหมือนกันว่า อุ๊ย พูดน้ำตาไหล ลาม่าลาคนเดียว <laughs> ลาม่าเหรอ
หายเหนื่อย
ร้องได้ไหม
เต็มที่
เดี๋ยวหัวเราะ
ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่สวยเข้าใจค่ะเข้าใจ
เข้าใจ เข้าใจ มันหายเหนื่อย
มีจะจุแบบ ผิดไหมเนี่ย ไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ไม่ผิดค่ะไม่ผิด
น้ำตาไหลไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิดอันนี้มันสดเข้าใจ
ไม่ผิด เข้าใจเข้าใจ
โอ้ยสดอีก
ว่าแบบ
สด
เข้าใจค่ะเข้าใจ
มันเหมือนแบบสิ่งที่เรา
ร้องเหมือนนกตาย ไม่
เข้าใจค่ะเข้าใจ
ไม่ได้ละครนะแต่แบบ เออ แบบ หนูไม่ได้หวังแบบ เบอร์หนึ่งหรือว่าร้อยล้านอะไรแบบนี้หรือว่า ยอดวิวเป็นล้าน
แค่ขอให้ได้ทำตามความฝันของเราใช่ไหมคะ
อืม
เอาไม่สวยแล้ว
เออทำในเออไม่สวยแล้ว
ข้าม คือ บางมุมมองบางคนมองมาแบบมันความฝันของอัดอ่ะมันมันยิ่งใหญ่นะ แต่คนอื่นมองอัดมันมันเล็กน้อยสำหรับคนอื่นแต่หนูอะทำได้แค่นี้หนูก็ดีใจแล้วอะ คือทำคนเดียวอะ กลับบ้านเถอะ
อืมไม่มีอะไรไม่มีอะไรมันเหนื่อยไหมคะอืม
มันเหนื่อยมันท้อไงระหว่างทาง
เสร็จยังพี่
ไม่ เออน่ารักน่ารักอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตายแล้วอะศิลปินร้องไห้
แล้วไปต่อยังไงเนี่ย
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หน้าพังหมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นนะ
เขาขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่แบบว่า ช่วยเป็นสื่อแล้วก็แบบผลักดันอัดแบบ มันอาจจะธรรมดาในสายตาหลายๆคนแต่มันเป็นความฝันเล็กๆหลายๆคนแต่มันเป็นความ ชอบของอัด คือมันเป็นความฝันของอัดอะ แล้วอัดไม่มีมุมนี้เลยนะ ในเฟซใน ติ๊กต็อก อัดเป็นคนไม่พูดเลย หลายๆคน เข้ามาดูมาหาอัด อัดไม่เคยแบบมานั่งไลฟ์สดแล้วก็พูด แล้วก็ไม่ได้มี เอฟ ซี เยอะๆเหมือนคนอื่นเพราะว่าแบบไม่ค่อยได้มีเวลามาไลฟ์สด แล้วก็มาทำหน้าที่คือศิลปินอะความจริงต้องมานั่งคุยกับ เอฟ ซี ต้องมาทำแบบคอนเทนต์ให้คนติดตามแต่อัดไม่ได้มีเวลาตรงนี้แต่อัดมีใจรักใจชอบ แต่เวลามันพูดออกมา เออนั่นแหละมันมันคือความรู้สึกของอัดจริงๆ
ต้องให้แฟนคลับเนาะตามเป็นกำลังใจเนาะ
ค่ะอัดก็
เพราะว่าแบบเหมือนแบบ คนหนึ่งที่มันทำความฝันให้สำเร็จได้เนี่ยมันก็ต้องประกอบด้วยหุ่นยนต์
คือแค่มีเพลงเป็นของตัวเองอ่ะ
อือฮึ
อัดก็ดีใจแล้วค่ะไม่ไม่ไม่ได้หวังว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยอะไรแบบนี้ไม่ไม่ใช่เลย ก็ไปร้องเพลงก็มีความสุขแล้วค่ะ บางแบบสิบงานร้องฟรีไปหกงานอัดก็ไปอัดชอบ อัดก็ชอบแต่บางคนอันนี้ใช้ภาษาบ้านๆบางคนมองว่า โง่ ลงทุนไปขนาดนั้นไปรับงานฟรีทำไมแต่คุณไม่เข้าใจความรู้ความชอบของเราอ่ะ นะ
เพลงเพลงนี้ลงทุนเองด้วย
แต่ไม่ใช่ว่าหลังจากนี้ฟรีมาตลอดนะคะ <laughs> การการกุศลมาเพียบไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ อ่าคือแบบพอให้มี พอให้มีตังไปเอ่อตัดชุดบ้างเออ
เออ ในส่วนเพลงนี้ได้ มีข้อมีเขาเรียกว่าส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องยังไงบ้างในเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมชุดหรือว่าคำเนื้อคำร้องอะไรต่างๆอือฮะ
ก็ออกแบบค่ะ ออกแบบก็คือเอ่อ เป็นสไตล์แบบชอบแบบไหนก็แบบมา adapt กัน
อือหือ
ค่ะ ถ้าเราแบบไปเห็นแล้วไปตัดเหมือนเขาเป๊ะๆมันก๊อปปี้มันไม่ไม่เหมาะ
อือฮะ
อาจก็แบบเราต้องออกแบบแล้วก็ดีไซน์เปลี่ยนนิดนึง
สไตล์ไหนแบบไหนถึงถึงได้เข้ากับเรา
ใช่ค่ะ ชอบ ชอบชอบน่ารักน่ารักเซ็กซี่นิดนึงแต่วันนี้เยอะนะ
อือหือ
<laughs> เซ็กซี่เยอะ
ถือว่าโอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสื้อผ้าหน้าผมชุดสวยเป็นศิลปินยืนได้แน่นอน <laughs> ขอกำลังใจอันสุดท้ายแล้วทำให้เขาร้องไห้ทุกที
ฝากผลงานเพลงเลยค่ะฝากผลงานเพลง
ค่ะ อัจ อัจจารีนะคะ ก็ขอฝากผลงานเพลงนะคะ YouTube ทาง YouTube นะคะ แล้วก็ TikTok Facebook นะคะ เข้ามาติดตามชมผลงานอัดนะคะ ตามติดตามความเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็รับสมัครนะคะ เจ้าภาพทั่วประเทศนะคะ
อือหือ
ขอบคุณนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ อัจ อัจจา